ค่อยๆเลือกปลายยกค่อยๆเลือกค่อยๆเลือก ค่อยๆเลือกเอาเลือกเอาค่อยช้าค่อยช้าค่อยช้า เลือกเอาเลือกเอาเข่าเราเน้นเข่าเราเน้นเข่าแตกแล้วน่ะแตกแล้วน่ะช้าแล้วน่ะยังค่อยๆเลือกค่อยๆเลือก ค่อยๆเลือกปลายยกค่อยๆเลือกค่อยๆเลือกอย่าล้ำอย่าล้ำ โกแล้ว ปลายยกพี่
ปีแล้วครับปีแล้วครับปีแล้ว
ค่อยๆเลือกคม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 เลือกเอาอย่าล้ำสิ เลือก
เอาเอาอีกที